ก็เวลาหนูถ้าหนูเสียงตึงใส่พี่หรือหนูเป็นตัวของตัวเองโดยที่เราไม่ได้รู้จักกันพี่ก็ต้องพี่ไม่อยากคุยกับหนูอยู่แล้ว
เอ้าถ้าเป็นตัวของตัวเองแล้วมันเป็นไงงั้นถ้าไม่เป็นตัวของตัวเองก็จะไม่เป็นตัวของตัวเองไปตลอดเลยใช่ไหมมันก็ต้องเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า
เราจะต้องบอกเขาจริงๆใช่ไหม ต้องบอกความจริงใช่ไหมคือมันเร็วไปไหมวะ มันชัดแล้วอ่ะหนูก็โกหกไม่ได้ด้วยอ่ะถ้าเขาไม่ได้ยินด้วยหูตัวเองอย่างเงี้ยมันก็น่าจะแบบเขาจะพอคุยได้อยู่แต่คือหนูไม่อยากจะบอกไงว่าตัวเองแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบบางทีเขาก็อาจจะมองแบบมองในมุมอื่นอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหม เอ้า
มีอะไรจะพูดปะ
<laughs> เหมือนพ่อโดนเดินเหมือนโดนพ่อจับผิดเลยอะ ไม่รู้อะ ทำไมต้องดุด้วยอ่ะ
มีอะไรจะพูดไหม
แล้วทำไมพี่ต้องดุด้วยอ่ะแล้วก็ค่อยๆคุยกันก็ได้
คืออะไรเมื่อกี้คืออะไร
คือว่า
ว่า
ความเป็นหนูมันก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นหรอกแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
อาจจะบอกว่าหนูแบบเสียงตึงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกหนูก็แค่แบบ
คืออะไร มันเกี่ยวอะไรกับที่ไม่บอกความจริงเมื่อกี้
ก็หนูไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะก็หนูก็อยากเป็นคนปกติธรรมดาบ้างเฉยๆไงแบบว่าเป็นคนในแก๊งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่
แล้วมันจำเป็นต้องโกหกปะ
ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องโกหกแต่หนูไม่รู้จะต้องทำยังไงไงแบบมันไม่รู้จะวางตัวยังไงอ่ะแบบ
ทำไมอ่ะ
มันก็น่ามันก็หนูก็มีหน้าที่แต่ว่าหนูไม่รู้จะพูดแบบไหนให้พี่เข้าใจไงแบบบางทีก็อยากจะเป็นแบบเขาแบบเด็ก
ก็เลยโกหกใช่ไหม
บางทีหนูก็อยากเป็นเด็กตัวเล็กๆบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้อยากจะเป็น อะไรแบบใส่ใครตลอดอะไรเงี้ยพี่เข้าใจใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
เอา ก็เวลาหนูคุยกับใครแล้วเขาก็ไม่ได้เขาก็มารุมแหละแต่เขาไม่ได้มารุมจีบเขามารุมกระทืบไง
แล้วยังไงต่อ
หนูก็เลยแบบอ่อนโยนเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบเห็นในมุมที่หนูเป็นบ้างอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยอ่อนโยนเหรอ
ก็อ่อนโยนบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้ขนาด อย่างนั้นไง
ยังไง
ก็ไม่ใช่ไม่ได้อ่อนโยนแบบนี้อ่ะมันก็จะแบบว่าแบบมันก็อ่อนโยนนิดหน่อย
ก็เลยเลือกที่จะโกหก
ไม่ได้เรียกว่าโกหกก็ทุกคน
เรียกว่าไม่ได้บอก
ก็ทุกคน
เรียกว่าอะไร
ทุกคนในแก๊งก็เป็นนายตัวเองไงคะแบบแล้วหนูก็ไม่ได้บอกให้เขาเรียกแบบบอสอะไรอย่างเงี้ยเขาพี่เข้าใจใช่ไหมหนูไม่ได้บอกให้เขาเรียกว่าบอสนะหนูก็เป็นคนที่ดูแลแก๊งก็จริงอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วที่บอกว่ามีหัวเฮดเป็นผู้ชาย
ก็เขา
สองคนแล้วก็บอกชื่ออะไรอีกหมดเอกคืออะไร
ก็ ก็หนูเป็นคน
เราใช่ไหมชื่อหมดเอก
ก็หนูเป็นคนสั่งให้เขาเป็นหัว หนูสั่งหนูเป็นคนวางหน้าที่ให้เขาเป็นไงเขาก็เลยเป็นได
คืออะไร เอ้าแล้วไหนบอกเราบอกว่าเพิ่งเข้าแก๊งไง
้ หนูไม่รู้จะบอกพี่ยังไงอ่ะหนูก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่มันอาจจะผิดก็ได้หนูขอโทษถ้าเรื่องนั้นถ้าพี่โกรธ
ไม่ได้โกรธแค่อยากรู้เฉยๆว่าทำไมต้องไม่บอกความจริงกันด้วย
ก็เวลาหนูถ้าหนูเสียงตึงใส่พี่หรือหนูเป็นตัวของตัวเองโดยที่เราไม่ได้รู้จักกันพี่ก็ต้องพี่ไม่อยากคุยกับหนูอยู่แล้ว
เอ้าถ้าเป็นตัวของตัวเองแล้วมันเป็นไงงั้นถ้าไม่เป็นตัวของตัวเองก็จะไม่เป็นตัวของตัวเองไปตลอดเลยใช่ไหมมันก็ต้องเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า
มันก็เป็นตัวของตัวเองแต่ว่าหนูมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลบางทีบุคลิกมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวเองได้100%นะ บางทีอีกมุมหนึ่งที่เราเป็นมันก็ไม่สามารถที่จะไปแสดงออกกับใครได้
ยังไงอะอย่างเช่น
ก็อย่างเช่นเวลาหนูคุยน่ารักน่ารักกับพี่ใช่ไหม
ยังไงต่อ
แต่จะให้หนูมาคุยแบบเจอพี่จะพาหนูไปได้ไหมอย่างเงี้ยพี่จะให้หนูพูดต่ออย่างนี้ต่อหน้าคนในแก๊งก็ไม่ได้หรือจะให้พูดแบบนั้นมันก็ไม่ได้อะหนูก็คอสไลน์ตัวเองเอาไว้ เหมือนกัน
ก็เลยเลือกที่จะโกหก
มันหนูไม่ได้ที่จะโกหกหนูแค่อยากให้พี่มองว่าหนูเป็นคนเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะไรอ่ะบางทีมันอาจจะสบายใจกว่าก็ได้นะ
งั้นตอนอยู่กับพี่ก็เป็นแค่คนธรรมดา ไม่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไร
ก็
งี้ได้ปะ
ก็ได้แบบนั้นมันก็ทำได้อยู่แล้วก็เหมือนที่เราทำเมื่อกี้ไง หนูไม่ได้ตั้งใจจะปิดหรอกแต่ว่าไม่รู้จะบอกยังไงแล้วก็ถ้าเราสนิทกันมากกว่านี้หนูก็คงเลือกที่จะบอกแหละไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังอะไรอยู่แล้วว่าพี่เข้าใจไหม
เข้าใจดีปะ
เอา ถ้าให้หนูพูดจริงๆ ถ้าเราไม่ได้รู้จักกันแบบเมื่อกี้ หนูก็ไม่คุยกับพี่แบบนี้เหมือนกันอ่ะคือไม่รู้สิ หนูไม่ผิดอ่ะหนูตั้งตัวเองเป็นแบบนั้นอ่ะก็หนูไม่ผิดอ่ะ
ก็ไม่ผิด
แต่ว่ากับพี่หนูผิดไงแต่ตอนนี้หนูผิดอยู่ไง
ไม่ผิดแหละ สรุปผิดหรือไม่ผิด
ผิดไงแต่คือหนูหมายถึงว่าหนู
ผิดที่
ก็ผิดที่หนู ไม่บอกไงไม่บอกตั้งแต่แรกแต่ถ้าบอกตั้งแต่แรกพี่อาจจะไม่อยากคุยกับหนูก็ได้อะแบบไม่อยากเล่นไม่อยากพาหนูไปนู่นนี่นั่นก็ได้ไง
เพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้นนะ
เพราะหนูมันดูไม่น่า รักไง
ยังไง
พี่จะคุยกับหนูจริงเหรอแบบอะไรครับสลอสวัสดีครับเนี่ยพี่จะคุยกับหนูจริงเหรอแบบคุยกันแบบในหน้าที่ที่หนูเป็นมันควรจะคุยแบบว่าครับว่าครับเอาเลยครับไปเลยครับอย่างเงี้ยพี่ไม่คุยหรอก
ก็ยังไม่เคยเห็นไง
ก็นั่นแหละมันคนละร่างกันน่ะ
คือตอนนี้จะมีสองร่างใช่ปะ
มันไม่ใช่สองร่างหนูไม่ได้หมายความว่าหนูจะมีสองร่างแต่หมายถึงว่าความเป็นส่วนตัวกับความเป็น <sighs> หนูไม่รู้จะพูดยังไงอะ เราหลบรถกันไหม เอาเป็นว่าหนูขอโทษแล้วกันนะ หนูขอโทษจริงๆที่ไม่บอก
ขอโทษเหรอ
ขอโทษพี่ไง
เคยขอโทษใครปะ
ขอโทษทำไมหนูไม่ผิดอ่ะ
แต่ที่ขอโทษอยู่เนี่ย
ก็ขอโทษไงก็ขอโทษไงก็พี่ไม่ใช่คนอื่นไง
ผิดไหม ไม่ใช่คนอื่นแล้วเป็นใครอะ
เอาแล้วให้หนูตอบว่าอะไรอ่ะพี่ก็ต้องตอบเองสิหนูไม่ใช่ให้หนูตอบว่าอะไรให้หนูแบบหนูไม่รู้อ่ะหนูจะรู้ได้ยังไง
ก็บอกว่าไม่ใช่คนอื่นไงคือไม่ใช่คนอื่นคืออะไรคือเป็นใครเหรอ
เป็นคนที่ใจดีกับหนูไง
แล้วคนอื่นใจร้ายใส่เหรอ
ใช่คนอื่นใจร้าย
แค่เนี้ย
ก็หลายๆคนน่ะใจร้ายอ่ะ
ก็คือคิดว่าถ้าเป็นหัวแกงแล้วจะไม่คุยด้วยก็เลยโกหกแล้วก็ขอโทษ
ใช่คือหนูก็รู้ว่ามันไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่แค่แบบบางทีหนูไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะหนูก็พอจะรู้มันไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะ แต่หนูเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าหนูไม่เหมือนผู้หญิงไงเขาก็เลยรุมกระทืบอ่ะ พี่ พอจะเข้าใจไหม
พอจะเข้าใจไหมเหรอเข้าใจดีปะ
เอา ก็เข้าใจหน่อยก็ได้อะ
เป็นเราจะเข้าใจไหม
ก็มันมีหน้าที่อ่ะจริงๆเราก็ไม่ได้อยากที่จะโกหกไงแต่คือหนูมีหน้าที่ของหนูเหมือนกันหนูก็เลยไม่อยากที่จะบอกอะไรแบบนั้น ไงเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่หนูจะอยู่กับใครไปไหนกับใครหรือเปล่า
ก็ฟังได้อยู่
ก็ฟังได้อยู่ <laughs> อืมเรา <laughs> เราดีกันได้ไหม
ดีกันเนาะ
ใช่
ก็ได้
ขอบคุณครับ
แล้วยังไง
ก็ดีกันไปขายยากันไหม
ไปขายยาเหรอ
อยากขายยาไหม
อยากทำอย่างอื่น
อยาก ทำอะไรไหมขี่รถเล่นไหม หรือว่าไป ภูเขาทะเลหรือว่าไปกินข้าวไหม
กินข้าว
ใช่
ที่ไหนอะ
ก็ไม่รู้อ่ะแต่ไปไหม
ไปดีไหม
ไปก็ดีนะจะได้ไม่เครียดไงเผื่อแบบว่าพี่เครียดกับแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เครียดกับแก๊งเลยเครียดกับเรื่องเมื่อกี้มากกว่า
เอา ไม่ต้องเครียดเลยมันไม่มีอะไรเลยหนูแค่ทำหน้าที่เฉยๆแต่ลืมมันไป ก็ได้
ก็ได้ ก็ได้เหรอ
ลืมมันไปก็ได้โอเคหนูก็ไม่รู้อ่ะ
บอกก่อนว่าจะพาไปไหน
ไป ทะเลไหมแล้วเราก็ซื้อทงคัตสึไปนั่งกินไหม พี่ว่ามันโอเคไหม อ้าวอ้าวพี่ไปไหนมา
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เราไปคุยข้างนอกไหม
ได้
ไปข้างนอกเลยครับ ไปขับรถเล่นพาพี่ไปเอารถไหมหรือว่าพี่อยากได้รถหรือไปพาวรถหรือว่าไป
ที่ไหน
ทำอะไรไหมเดี๋ยวหนูพาไป
อ่ะพาไปเลย งั้นพาไปเลย